กราบสวัสดีเด้อจ้าพี่น้องชาวไทยชาวฝรั่งชาวสาวปลาวอยู่หม้องใดของโลกปามพรกราบงามๆสวัสดีคือเก่าเด้อจ้าอยู่ในครัวทั่วโลกเนาะจ้ะเนาะ ป้าพรก็สิมา เว้าย้ำเรื่อง มาดามอยู่ จังใดบ่มี วีซ่าหลังจากหย่าอันนี้หมายถึงกรณีที่หย่าเด้อจ้ะเด้อกรณีที่เพิ่นแต่งงานอยู่กิน สามีภรรยาเพิ่นได้เอ่อ อยู่ต่อตลอดอันนี้ก็คนละอย่างกันเนาะจ้ะเนาะเออ สำหรับคนที่หย่าเออก็ฟ้าวหาเฮ็ดงานล่ะพี่น้องก็เลยได้ถามกันว่าเป็นจั่งใดอืม สิเฮ็ดจั่งใดเวลาก็จ่อเข้ามาได้มีงานมีการเฮ็ดหรือยัง เออ ก็สิมี ถามเลาก็สิมีแต่ยอมกลับล่ะพี่น้องเออยอมกลับไปอยู่บ้านเพราะว่าเงิน ก็หาได้พอประมาณหนึ่งแล้วเออซั้นสิกลับไปอยู่บ้านก็ อายุอานามก็โอเคแล้วล่ะอืมหกสิบแล้วหกสิบเออเพิ่นน่ะหกสิบกว่าแล้วถามแล้ว <laughs> หกสิบอืม ก็เลยต้องยอมรับสภาพกันไปเนาะพี่น้อง ก็ดีคือกันได้ไปอยู่กับลูกได้ไปเปลี่ยนบรรยากาศเนาะ คิดนะเออ นั่นล่ะมันเกิดความผิดพลาดของเฮาเองชะล่าใจว่าเออมันบ่แม่นว่าแต่งงานแล้วเฮาสิอยู่ได้เลยพี่น้องห่าเที่ยมันเกิดเหตุการณ์จั่งซี้แล้วล่ะ แยกกันอยู่หย่ากันเนี่ยหย่ากันนะพี่น้องเนาะ หางานเฮ็ดตามกฎหมายที่นี่ก็กลับอย่างเดียวก็ สรุปแล้วเพิ่นก็ ตกลงตามนั้นก็โอเค อืม กลับไปอยู่บ้านเฮาก็ช่วงเวลาที่อยู่นี่ก็เอาอยู่อยู่เที่ยวไปก่อน <laughs> สันสิคิดกลับบ้านเนาะ มีมาดามหลายหลายคนพี่น้องเอ้ยชีวิต ผกผัน แต่ละคนก็บ่คือกันเนาะคือป้านี่เออคือป้านี่ก็ให้ว่ามาแต่งงานแล้วก็ ปีกว่าบ่ทันได้สองปีสามีกันนั่นล่ะอืมเสียชีวิตปึ๊บอายุยังน้อยงานก็เฮ็ดบ่ทันหลายปีอายุสี่สิบห้าเลาเสียชีวิตเนาะแฟน แฟนป้าพรนี่อ่า ก็ได้กินเงินเกษียณเลาก็บ่หลายพี่น้องอืมลูกก็น้อยช่วงนั้นได้กินเงินเด็กน้อยแล้วก็กินเงินบ่มีพ่อเด็กน้อยบ่มีพ่อนำเออก็อยู่ได้ แต่ว่าช่วงนี้มันอยู่บ่ได้จ้ะเพราะว่าเพิ่นใหญ่ขึ้นเงินเด็กน้อยป้าก็บ่ได้แล้วเพราะว่าเลาบ่ได้เรียนต่อก็คือจบอยู่แค่นั้นแต่ว่าซั้นเลาเรียนต่อก็ต้องไปแจ้งเขานะต้องแจ้งเอาเงินเด็กน้อยคืนเลาบ่เรียนต่อมีงานเฮ็ดยังนู่นนี่นั่นนะพี่น้องช่วงนี้ก็ป้าก็ต้องรับภาระเองเต็มๆเลยอืม ได้กินได้อยู่ จ้ะ ให้เก็บบ่ บ่ <laughs> บ่มี บ่มีจ้ะ เพราะว่าป้าก็เนาะ เอ่อ อายุอานามมันก็บ่แม่นเด็กน้อยแล้วพี่น้อง เรื่องสุขภาพต้องดูแลรักษา นั่นล่ะ ผู้ลางคนมา เอ่อ สามีดูแลเลี้ยงดี ลูกดี แต่ว่าเจ้าของ อืม เป็นเอง อืม เป็นเอง มีแต่หมู่ หมู่ที่สนิทกันนะพี่น้อง มีชีวิตที่ดี แต่ว่าเพิ่นเฮ็ดตัวเจ้าของเอง เฮ็ดตัวเจ้าของเองให้ลำบาก ลำบากบ่แม่นหยัง คือพยายามสิไปสร้างหนี้สร้างสิน สร้างพี่น้อง อายุเฮาหลายแล้วอย่าไปสร้างดอก อืม นะ สิไปซื้อบ้าน คิดเบิ่งติบ้านบ่แม่นราคาบาทสองบาท บ้านเนาะ เที่ยสิผ่อนเบิดห้าล้านหกล้านบ้านเฮา คิดเบิ่งติล่ะสิไปเอาเงินไสล่ะผ่อน งานประจำก็บ่มีเฮ็ด เออ งานประจำบ่มีเฮ็ด สิไปกู้ใดเขาก็บ่ให้อีกคือเก่า อ่า ลูกเต้าเขาก็บ่เห็นนำ อ่า เนาะ จบไปซะ บัดเทื่อนี้เจ้าของบ่จบ อ่า บ่จบเฮ็ดจั่งใดก็ต้องไปเสียค่า ค่าอิหยังอะ ค่านั่นฟรีๆไป สองหมื่น <laughs> มันเป็นไปบ่ได้ เป็นไปยาก คันสามีเพิ่นบ่เห็นนำ อยู่นี่ก็มีบ้านอยู่พี่น้องเอ้ย มีบ้านนู่นนี่นั่นบ่ต้องรับผิดชอบค่าน้ำค่าไฟอยู่กินลูกเต้าก็เพอร์เฟกต์เบิดทุกอย่าง เออ เฮ็ดตัวเจ้าของเอง อยู่สุขสำบายก็ให้มันอยู่สุขสำบาย แต่ว่าสิไปเดือดร้อนสร้างนั่นสร้างนี่ ไอ้ตอนเฮาสิหกสิบแล้วนะ เออ หมู่กันเนาะ ก็สิห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดแล้วนะ อืม จั่งใดยามใดล่ะสิไปเบิดผ่อนตึกหลังนั้นแล้วจักเที่ย เออ เออ กว่าสิได้ กว่าสิเขาสิให้มาอยู่ เจ้าต้องเสียเงินไปแสนสองแสนซะก่อน เจ้าจั่งสิได้เข้าอยู่ เออ หลังจากนั้นล่ะเจ้าก็สิผ่อนเดือนละเท่าใดล่ะ เออ เนาะ โอ้ย บอก อยู่แบบสำบายสำบาย บ่ บ่หนักสมองนี่ดีแล้ว อืม การที่อยู่นี่เป็นแม่บ้าน เมียฝรั่งส่วนมากก็สิเป็นแม่บ้านพี่น้อง ซั้นบ่เกิดหย่าร้างกันเนาะ ซั้นเพิ่นยังอยู่นำกันก็มีแต่เป็นแม่บ้าน เออ บัดทีนี้ก็หมู่พวกหลาย ก็ต้องออกข้างนอก หางานเฮ็ด งานส่วนมาก ที่อยู่เมืองที่ป้าเห็นนี่นะ ก็สินวดนั่นล่ะจ้ะ นวดละหลายมันง่าย เออ ก็สิว่ามัน เอ่อ รับผิดชอบงานให้เขาแหน่ ตั้งเขานัดลูกคงลูกค้า ลูกค้าให้ ก็ต้อง อั่น ไปตามที่เฮ็ดแหน่ บัดทีนี้ความที่ว่าติดหมู่สนุกสนาน เอ่อ ดื่มนำแหน่หยังแหน่ งานการเสียจั่งซี้ ผู้เพิ่นเป็นเจ้าของเพิ่นก็หนักใจเนาะ เออ เพราะว่างานเพิ่นต้องมีค่าใช้จ่ายนู่นนี่นั่น เออ ที่สำคัญก็คือ เออ เขาได้นัด ลูกค้าได้นัดแล้วเรียบร้อย จนคนนวดบ่มีบ่มา หายแล้วหายเล่า มื้อนี้บ่มามื้ออื่นบ่มาจั่งซี้พี่น้องเออการที่เฮ็ดงานเขาก็ต้องมีค่าใช้จ่ายเนาะกับผู้ที่เฮ็ดงานซั้นบ่นี่ก็ต้องเว้ากันคุยกันบางเที่ยคนไทยเราคุยกันยากยากพี่น้องอืมเว้ากันก็ขัดใจกันก็บ่ได้เออเว้าแรงแด่ก็บ่ได้ตำหนิติกันก็บ่ได้พี่น้องเพราะว่าทุกคนเอ่อบ่ยอมบ่ยอมรับข้อผิดพลาดของเจ้าของนะพี่น้องแฮ่งเฒ่าแฮ่งเว้ายากเด้อแฮ่งเฒ่าแฮ่งเว้ายากบ่ยอมรับขอบคุณหลายๆจ้ะพ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะบ๊ายบายจ้า